ปูปู เย้เย้ปูปู
<laughs> ดีใจบ่เนาะ
สีชมพู
มาสีชมพูบ่ ไป
เจ๊
ไปแก้เบิ่งไป
เดี๋ยวไม่ สวัสดี นี่น้องอยู่บนไปโรงเรียน
สบายดีป้าลุงเอาไว้ลูกสบายดีป้าลุงไหมลูก บ่ดังๆจริงเจ๊
สวัสดีป้าลุงวันนี้น้องอยู่บนไปโรงเรียน
วันนี้วันหยัง
วันเสาร์
อู้วันนี้ด่าสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้มาพี่มาพี่พี่
มาเอาเสื้อเจนนี่
ให้เสือกินนี่นะให้ผักมาให้ดู
นี่อยู่
ใช่ป้าฝูงในบัวหยงยองไว้พี่น้องเอ้ย อยู่สามคน อุ้ยอุ้ยพี่ยองแค่ขึ้นลูกนี่ให้ลูกล่ะขอโทษป้าลุงไหมขอโทษลูกมาเห็นน่ะลูกวะ ขอโทษ ขอโทษป้าลุงขอโทษก็สิดื้อลูกก็ยอขาขึ้นบ่งามขาบ่งามนะ
ขอโทษ
ให้เสือหน่อมาเบิ่งดู
อยู่คนเดียว
ใช่ หนังมาเบิ่งดู มาเก็บเบิ่งดู
ไหน
นี่ก็อยู่เฮือนสามคนแม่ลูกคือเก่า
ใช่
วันนี้วันเสาร์ที่บิวว่าได้ไปโรงเรียนโดยโดยโดยนั่นแหละเอามา เอาเบิ่งดู ว่าอยู่ว่ายองว่าตองว่าแตงแต่เช้าพู ห่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ปัดเลยยังมาพี่อีกบ่เห็นยังมาพี่
นี่ไง ของ เก็บที่ถัง
เอฟซีฝากมาให้ ไอ้ตู้ใจดีลูก
ใจดีไหม
ไอ้ตู้นี้วะ แค่นี้
และ
เรากับเพิ่นฝากมาให้เมื่อวานต้องมาเตียงนี่แหละคุยพี่น้องอาจจะเห็นแนมส่องมาเตียงเนาะ
ว้าว
มีเสือน้องจินนี่แล้วก็ มีเส้นก๋วยจั๊บมีเส้นเพอเออเส้นอันข้าวปุ้นแห้งเนาะ
โอ้ โอ้สิงโต ว้าวนี่
เฮ้ยยังมาใกล้ๆปลาลุงเห็นยังมาพี่ลูก ยังมาอีกจ้า มาอีก เฮ้ยมาลงเลย มือมือเด้อแม่เป็นอันแปลงกล่องเด้อ
อืม
อืมงามที่มีโต๊ะลูกอ่ะ
โอ้ โหแม่ แม่แม่นี่
อืมงามดีเลยนี่ คักแท้นี่แท้นุ่มแท้นี่คือว่านี่ลูกมีโต๊ะ นี่หนึ่ง
นี่ นี่
อืม
นี่
โอ้ งามเนาะ
นี่
สีชมพูตัวนี้ชมพูขาว
โอ้
อ๋อตัวงามเลยตัวนี้
นี่
ใส่พอดีขามันนุ่มเนาะ น้องจีนี่ก็บ่มีใครเอา
อู้มีส่งพ่อ
ปัดหันปัดหยังก็อ๋อกล้องพี่เอาจะดูเลยเป็นก่อนก่อน
มีส่งพ่อ ไหม มีส่งพ่อไหม
เลย
มีส่งพ่อ มีส่งพ่อ
เลย
มีส่งพ่อ มีส่งพ่อไหมไม่เชื่อ ไม่ส่ง
เฮ้ย อ๋อคูณบ่หรอ เอาดูเอาดู
นี่นะชุ นี่
มีสุกมันบ่ลูกสุกขายาวพอดีเลยนอนใส่นอนยามหนาวเนาะนี่ผ่ากระนุ่มที่แบบแบบพี่แป้ง
นี่นะ
แบบป้าพิมพ์ผักมาเลยเนาะป้าพิมพ์ผักมาแบบนี้แหละ
นี่เสือกันยัง
ของพี่แป้งกับผักมายังมาฮอดเด้อพี่แป้งเด้อไปถามแล้วเมื่อวานยังมาฮอด นี่เป็นคู่ของเพิ่นเนาะ
นี่เสือ
นี่ก็คู่ของเพิ่นเอ้าต้องไป
โอ้
คู่ของเพิ่นขายาวอุ้ย
ส่ง เฮ้ย ยังไง
สวยงามเลย
ว้าว
โอ้
กระต่าย
ตัวนี้คู่กับตัวนี้ว่า
ไหน
ตัวนี้เนาะ คู่กับตัวนี้ของบริษัท
กระต่าย
เมลตู้ตู้รวมว่ายังนะ ไปตลาด ไปตลาด
โอ้ มีถุงมีเสือ
มีลูกมีเสืออันที่ภาษาลองดูประตูหลวงว่ายัง
อ่ะเจ๊กระสันโอ้กระสันนอนเลยนี่
โอ้ ยมาดูเนี่ย
โอ้
เปิดประตูรูปประตูหลวงมันตู้หลวงไว้ ติดโต๊ะอันนี้หรออ๋อตัวนี้แบบนี้
อุ้ยอุ้ย
อู้เนี่ยเนี่ยเข่าไว้แท้ นี่ชุดนี้เนาะนี่ก็เป็นชุดเลยมาดูไหม มาลูกมาลูก ทีนี้ก็การที่ว่าดึงมือได้แบบนี้เนาะค่ะว่า
เย้
มันไม่แผ่วเลยเนาะมีตู้กับเพิ่นบ่ค่อยได้เอาเนาะ
เจนนี่ อยู่นี่เอ้ยสงสาร
มีตู้บ่ค่อยได้เอาบ่ค่อยได้อุ้ม มันจะใช้เพิ่นอุ้มคนเดียว นี่ก็นอกจากสายทองมา มันเลือกชุดด้วยนับลูก หนึ่ง
โชกระสันนั่น กระสัน
สอง
โอ้ยโชคดีด้วยนี่
สาม
ลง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 ใช่ด้วยลงใช่ลงใช่
สี่
ลงลงใช่
ห้าหกหกชุดอืมเท่าไหร่
ลงลงใช่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ลงใช่ด้วย
น้องชายยังทำในสักอยู่เลยลูกแทะแทะแพทย์นี่ก็ได้แพทย์ที่ท้องนอน
เออเออ
อืมฟรีเลย เออน้องอ่ะ
น้ำแพะ
งามแท้นี่ค่ะนุ่มๆเลยไม่ใบซักให้ก่อนยังใส่เลย
ไม่อยากใช้
เดี๋ยวพ่อใส่แล้วน้องท่านได้ซักยังท่านได้ซักลูก
ใช่ ใช่ใช่
แต่เบิ่งซื่อๆเออพอดีพอดี
เออ
เอื่อยกับคุมจะอยู่แบบนี้เอ้าเอ้าเอ้า
เออ
เอ้า
เออ
เอื่อยกับคนอยู่คนยองไม่ได้ซักหัวเพิ่นเพิ่นได้มันเป็นไข่
เนี่ยเนี่ย
เด้ไปไปอ่านี่
ทาง
เอื่อยกัน
ทาง
เอาได้ถอดอยู่ลูก เอาท่านได้ซักเลยสิใส่น้องมาซะ อือน้องเราเนี่ยเด้องามแท้นี่เอองามไม่ดีอันนี้น้องอยากนอนเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย มาต่อน้อง
พอเราคนไปซักเลยไปไปซักให้น้องเด้อมาแดงเด้อใส่สบู่หอมเด้อเออใส่แพบใส่ผ้านุ่มน้องเด้ออย่าซักผ้าน้องนี่น้อยนะ
นี่
ผูกเล็กหน่อยเด้อเด้อ นอนกอดนางกอดเอาลูกแกะครีมน่ะไปเบิ่งเอา
ไปกันเลย
เอา
เอามีดเลย
เอามีดไปค่ะ บาดมือด้วย
ใช้ช่วยเลย
เล็กตัดก็ได้ลูก อืม เจ็บนิดน้อยเอา เจ็บน้อย ตูดมาลูกตูดมาเพกันตูดมา อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเห็นยังว่าปลาดุกมือเห็นช่ำหมันเนี่ยมันเด้อเห็นสิงูต้องกินกัน มีดบาดมือนะลูก วิว มาหามาเบิ่งมา ตู้รวมแล้วนางเดียวนะโอ้ยลุกก่อน อืมมาต้องมาแพ็กเองแล้วที่มาลูก
โอ้ย
เออมันสิบาดมือนะลูก มาไปป่านก็ได้ยังเปิดเด้อ แต่ก็มีครีมเนาะครีมนี่คือเฮาสั่งมา เออเพิ่นสั่งมาขายเด้อใครสนใจก็สั่งซื้อได้เนาะ เพราะช่วงนี้ใครเพิ่นก็บ่ค่อยได้ทาหรอก แก๊สน้อยๆนั่นก็ราคาเกือบสองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่เนาะรวมค่าส่งให้
แม่
บ่ได้ขายอัน
เออ
ว่าฮะ เบิ่งนี้แป๊บนึงโอเคเปิดลง
ว้าว
ว้าวเขามาแพ็กเองเก้าอันนี้
โอ้ชาบู
โอ้โห ยี่สิบชุดเนาะเดี๋ยวรอให้แม่อ้วนมาก็ได้อาจจะให้แม่อ้วนซอยแพ็กนำ ทำหมูน้องลูก อ่ะคุณน้องลูกมีแตกไหม
มี
อายเป็นซิวเป็นฝ้าเนาะจุดรอยด่างดำหนาบ่หนาบ่ใสหนาบ่เนียนเนาะให้พี่น้องเอ้ยลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อเนาะ เบิ่งดูลูกหล่ะไม่แตกบ่
โอ้
สั่งมาเป็นกระปุกแบบนี้แล้วเอามาแพ็คเอง
เจ็บหน้าแม่
บ่ได้แตกหรอ อ่ะเบอร์ยังนั่นจ้ะนะ
ขาด
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์
อืมอันนี้สิกระปุกลูก
เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์
เป็นสบู่เอ้ย
เบอร์หนึ่ง
สบู่คู่กับมันอะไรเนาะ
แล้วก็ระบุ
ครีม
กระเทียม
นี่เบอร์สามเป็นกันแดดเนาะ
นี่ก็ สอง
เบอร์สองอันนี้ทากับอันกลางคืนเนาะ เขียวเหลืองทาก่อนก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาเขียวแล้วก็กันแดด
อ่ะ
สบู่นี่ล้างหน้าเนาะล้างดีสบู่นี่ ให้ลงมาได้
ไปแล้ว
นั่งลูก
เย้
อันนี้ใจเพิ่นสั่งมาแย่งเนาะสีอา
ไม่เฮ็ดกัน
กันแดดนะ เบอร์สามสิบกระปุกเนาะ
ไม่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อันนี้
เห็นปะ
สีเขียวสิบกระปุกคือกัน
ไม่เห็นปะเห็นปะ
นี่เราสั่งมาแยกเอง
เห็นปะ
แยกขายกระปุกก็ขายเนาะสองร้อย
เห็นปะ เห็นปะ เห็น
เฮ็ดเล่นในน้องในน้องก็นอนอยู่
เห็น
อาจังเฮ็ดดุเอาไว้ก่อนเลยไม่อ้วนมาซอย
เห็นดู
เฮ็ดจังไดแบบนี้เฮ็ดจังได อืม ไปจังเฮ็ดดูเฮายังบ่ว่างมีตู้กับตู้ไปตลาดเนาะ ปัดหาปัดหยังก็ยังบ่ได้แล้วหรอกขี้ฝุ่นขี้เพื่อยเจนี่ก็ให้แต่เช้า เพิ่นมาอยู่
บ่ได้แล้ว
มีแต่ให้แม่อุ๊บ มีตู้ก็บ่เอาซอยบ่อยู่ แต่ปลาลุงว่าเดี๋ยวน้องเจนี่ติดมือเด้อเนาะกายคือว่าติดแหละบัดนี้ เฮ็ดจังน้อยเพิ่นเห็นจื้อหน้าแม่หยังก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้ว บอกปลาลุงลูกครีมยังไง
ครีมสวย
ครีมสวยมากบอกว่าลุงเด้อซื้อซอยเด้อเนาะอยู่ลาวก็มีส่ง
ตอนนี้เด้อ
ทั่วประเทศ ถ้าไปสั่งนะคะก็ฝากส่งไปให้ได้แต่ว่าอยู่ไทยก็มีส่งเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะใครสนใจก็ทักหาได้เนาะ
เอาบ่
เอาไว้ลูกเอาจับลูกออกนะลูกเก็บผับไปนี่ไปมานะ ไปนะ ไปนะ
เก็บ
บอกไม่ส้มดูไม่ส้มเอ้ยขี้มาฮอดเด้อเด้อเนาะซ้ำนี่แหละสองหมื่นนี่เพื่อนพี่น้องเลย
หนึ่ง
ให้เดียวหนึง
สาม
และการขอบคุญขอบคุณสำหรับเสื้องามๆชุดงามๆเด้อแม่ตู้ใจดีเด้อที่ฝากมาให้น้องเจนี่ขอให้ทางแม่ตู้ใจดีขอให้
สี่ ห ก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยต่อไปเด้ออายุมั่นขวัญยืนเนาะ
เจ็ด
สาธุจะลูก ขอบใจแม่ตู้ด้วยลูก นับบ่ แปดเลย
เก้า
น้ำมังน้ำเลย
สิบ
ชื่อเราเป็นยังไง อันแม่ไปขายเครื่องก่อนเด้ออยากไปบัวกับปลาลุง
สิบเอ็ด
โดยมีอยู่ เอาอย่าง โดย
สอง
น้ำหนัก หนักอยู่กับน้องหนาแล้วเด้อ สิบแปดแล้วบ่
หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ โอ้ น้ำหมดแล้ว แม่ แม่มันนั่นนั่นน่ะ แม่ แม่ มันเขาเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ไม่เป็นไรไม่จะเอานี่มาให้เกิดก็จะเอาตัวไหนเด้อใส่ใส่เด้อ แต่ยังไม่ได้ลูก ทำไปทำไป
บ่ได้
แต่คือที่นี่เด้จะนำได้กันหอดใส่แล้ว แต่มือเราจะไปเบิ่งผ่าเนาะ
ค่ะ
มา เลี้ยงเลยลูกเลี้ยงใส่กล่องให้ลูก เลี้ยงใส่กล่องไว้ก่อนได้ว่าเขาถึงจะใส่ มาน้องกัน อ่ะ แล้วก็มีอ่า ผ้าห่มน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะผ้าห่มลาบูบู ผ้าห่มลาบูบู
เย้
เย้ แล้วก็มีทั้งของแม่วันแน่เนาะอยู่มุกดาหารมี
นี่
มีขนมมีอย่างหลายอย่างฝากมาตลอดเลยเนาะมี
แม่ นี่ แม่นี่
เอาเอาใส่ลงเอาใส่ลง ลงใส่ เออใส่
นี่
ลูกชายเศร้าแล้วบ่ อืม
มึงดูมาเบิ่งส่งน้องดู
มาเบิ่งนี่เพิ่นอวดสูงน้องนี่มาเบิ่งสูงน้องเด้อเพิ่นน่ะ
นี่
อื
งามไป
ม โอเคค่ะ
เก๋
ในบ้านเต็มเต็มเพื่อนอยู่นี่ แต่เพิ่นว่าเพิ่นมาแปลงทาง อืม
ใครอยู่
กรีดทาง
ใครอยู่
ใครอยู่บิวอะ <laughs> จิบ่ได้ขี้อูในบิว โดดเด็ดโดดเด็ดเลยโอเคค่ะ แม่วันนำนำตู้วันใจดีฝากหลายอย่างมากข้าวต้มขนมมาน้ำพอเตียงน้ำโอ้ยวันนี่กะแบ่งให้ทั้งป้าพิงน้ำแน่เนาะแต่ว่าบ่ได้เพิ่นกินน้ำหวานอ้ายเฮ็ดช่องน้องก็ดูอ่ะเฮ็ดเพิ่นหายเดียว ไปชิด <laughs> ว้ายผมเพิ่นนะ เนี่ย หมูยองเนาะ เก็บข้าวแก๊สดูหน่อยเก็บข้าวดูเก็บเป็นบ่เก็บข้าวดู เอาลงไปก่อน อืมเอาลง พอแล้วลูกมายัดลงแห้งกันละอย่า อ่าเอาใส่อีก เลย ยี่สิบสุดเนาะสั่งมารอบนี้ไม่ได้สั่งมาหลายปกติสั่ง สามสี่สิบสุดแต่ละรอบ อันนี้ก็คือมีอ่า คนรู้จักเนาะเพิ่นสั่งสั่งไว้เพิ่นว่าเดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวมีอัน พี่น้องเพิ่นมาจากต่างประเทศเพิ่นว่าอยากได้ครีมเนาะก็เลยสั่งมาไว้จักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นสิมาเพิ่นว่า ยันสั่งบ่ทัน <laughs> ยันสั่งบ่ทันก็เลยสั่งมาไว้ก่อนเนาะ เอาลง เพิ่นเคยซื้อไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะเพิ่นว่าใช้ดีก็เลยอยากซื้ออีกกันฮ่าทางนั้นกะเอ้ยเอ้า เก็บใส่ดอกเนาะ อืมจากความใส่เอาตัวนั้นขึ้นมาก่อนเนาะ เฮ้ย อันนั้นอะไรได้แล้วความลงโอเค ตู้ไปตู้ไปของเราลูก
มันยังไม่ติดเลย
บ่ติดก็ได้ลูกเดี๋ยวมันสิแพ็คอยู่ เอ้าหูพุ่งเห็นปลาลุงมึงบ่ ไปเบิ่งเสืองามไปเบิ่งอะไรหรือว่าเสืองามเบิ่งไปเบิ่งอัน
หนึ่งสองสามไปเลย วุ่นวุ่นวุ่น
โอเคไปเบิ่งผ้าห่มปะ
เย้
ไปไปไป เบิ่งดูเบิ่งดู
เย้เย้
<laughs> ดีใจว่าเนาะ อ่าแต่สังสีได้มี
อุ้ยกระตุน
การ์ตูนนี่บุหูของภายแน่เนาะทั้งพอเตียงเพิ่นท่านได้อัน
โอ้
ยังบ่ได้บอกว่าของไผพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมีขนม
เย้น่าเวอร์
เจ้าสีได้ลูกมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพู
นี่สีฟ้า
เลือกเอาผืนหนึ่ง
สีชมพู
เอาสีชมพูบ่ โอเคนั่นให้น้องวินเนอร์กับน้องเซอร์น่ะเนาะ
ถ้าเอาตัวไหน
เอาแม่ให้เลือกได้จะเอาสีใดคือกันนะเลือกเอา
สีนี้
บอกว่าสีชมพูนะแต่เก่าจะมักสีชมพู
นี่
ตัวใดก็งามอันนี้เอ้าสีได้สี
โน่ตัวนี้
เลย
นี่ของเธอ
เอา แต่ก็มีการ์ตูนเต็มอยู่เนาะพี่น้องทั้งแม่ตู้ใจดีบ่คือป้าแม่ป้าใจดีเนาะฝากมาให้
ไป
ไป
แกะออกมา
ไปแกะเบิ่งไป
เดี๋ยวยังไงดีปะ
<laughs> เหมือนมานั่งเซียวอยู่เนาะ
ไป
ไปไป ให้เบิ่งเนาะเบิ่งเนาะ
Go go go
เอาเลยกำลังว่ากันอยู่ปั้นละปะ
ตัวเนี่ย
อ่าตัว
น่ะตัวเนี่ย
อืม
อยาก
เอ้า อย่าให้ มันพึ่งดูลูกพึ่งดู อ่ะพึ่งดูอีเมียวถ้าอีด่าเห็นยังเฮียนนี่ ยามาพี่ลูกยามานี่ยามาน้องพี่มามันมันเหมือนบ่เห็นนี่มา ยามา
นี่เด้ โอ้
โอ้ พี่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 ยามา โอเคเพื่อ
เย้
ผู้นอนตุ่มมึงดูหัวนอนตุ่มเหรอ
ได้ปะ งาม
งามเลยดีใจวะลูก ฮะ ดีใจวะ
เอาไปใช้ปูใช่
บ่ได้ปูตุ่มเลยลูกไปตุ่มเลยอ๋อ งามแท้
ก็ให้ปู
ปูไว้ค่ะมันที่นอนลูกอันบ่เป็นอันผ่าปูที่นอนอันเป็นผ้าห่มเลยลูก นอนตุ่มเด้อเบิ่งนอนตุ่มเบิ่ง
เอ๊ะ
บุญ
นี่คน
เอ่อ
เขาบอกให้เป็นผ้า
โดยเป็นผ้าตุ่มเอาหมด
เป็นผ้า
ฮะ
ที่นอน
สินอนในสายผ้าห่ม
นี่ห้ามมันรุ่งกันใหญ่สิ
นี่นี่ ใหญ่แล้วผ้าห่มด้วย ตุ่มยามหนาวอ่ะอ่ะอ่ะคือนอน
ตุ้มบ่เป็นตุ้ม
จะเห็นเลยค่ะ
บ่แม่น เขาบอกให้อย่างนั้น
เห็นหยัง
ให้ปู เอาสาด
อ่ะนอนเบิ่งนอนตุ่มมึงกัน
บ่แม่นต้มจังว่า
อันนี้เถียงครัวมาอยู่ <laughs> เปิดมาคิดมันเป็นผ้าปูที่นอนได้นี่นะ บ่ อืมอืมอืมงามเนาะแต่ลายมันงามเลย สีฟ้าก็งามชมพูก็งาม แต่สีเพิ่นมักแบบนี้เอาหนึ่งสีใดหนึ่ง ฝากมาให้สามคนเนาะน้องมินเนอร์น้องเซอร์น้องบิวตี้ มือไปขายเครื่องเพิ่นเลยยกน้องนี่ลูก โอนน้องลูก เอ้ามันเป็นผ้าปูที่นอนในว่าอยู่ ผู้บอกเสื้อผู้ดึงลงไป ไป
บ่ตัวนี้
เอาเสื้อลงดึงลงได้กะอีหลาเอาผ้าไปปูใส่ไปอันนี้มันโซฟามันน้อยลูกปูได้มันน้อยไปดึงไป อืม
เย้
ไป เพิ่นทางนั้นกะทางในบ้านเพิ่นเนาะคือเช้าอยู่หน้าบ้านเพิ่นเพิ่นสิมากรีดทางใหม่โอ้เกหอดกากล่องไป เอาแล้วแล้วจะเห็นยังเหี่ยที่เหนียวแท้นี่ยาเหี่ยว่าคือขนมเหี่ย นี่ เอานอนลงมานี่ ตูไม่เพียงคอหันเด้อ งามโอ้ย
โอ้โห
หาน้องไงฮอนตยานั่นนั่นนะฮอนอันฮอน จ้าเอ๋จุดน้อย จ้าเอ๋ เฮ้ยเด้อเอ้ย ได้หรือเอ้ยเอ้ย ได้แล้วบ่ลูก นอนลงมาเลยนอนลง เพิ่นมาเป็นผ้าปูที่นอนจะบ่ ผ้าห่มได้ลูก อืมขอบใจไม่ตู้ลูกขอบใจไม่ตู้ใจะดีลูก ไว้ไว้ อ่ะนมมือนมมือขอบใจกันไหมสิบอกนี่นมมือ
ใจ
ลูกไหม
โอ้สีฟ้าอะไรสีฟ้า สีม่วงสีเขียวสีน้ำตาล สีฟ้าสีเขียวสีชมพู สีเหลือง
มันบิ้วเอาไหมถุงยางมันนี่ เอาไปดู
ตรงกลางมันนี่
อุ้ยมันคือนั่น อ่าไปที่นอนใหม่เลยนอนเฉยอ่ะขอบใจไม่ตู้เลยลูก
ว้าวเชี่ย
ไปไปไป อ่านุ่นไม่ใช่บอกเด้อ
เย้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 
น้องมิวเอ้ย
ไอ้ที่นอนแล้ว
ขอบบุญขอบคุณเด้อ
บ่ ได้ที่นอนแล้ว
โอเคที่นอนได้เพิ่นผากมาให้น้องมือก็ลูกเพิ่นมาผากมาให้อีกเด้อฮะน้องมือละน้องมือ
อุ้ย เดี๋ยว
อ่ะขอบใจไม่ตู้เลยลูก
ขอบใจ
พ่อแจ้งขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
มีตู้ใจดี
ที่ตู้ใจดี
ที่ฝากผ้าห่มมาให้
ที่ฝากเพิ่มมาให้
ขอให้มีตู้ใจดี
ขอให้มีตู้ใจด
อยู่ดีไม่แห้ง
ี อยู่ดีไม่แห้ง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็พาพวกกันยังไง
นำด้วยต่อไปเด้อ
เมื่อจะไปเยอะ
อายุมั่นขวัญย
อันนี้มันคนนั้น
ืน สาธ
เยอะทุก
ุ เฮ้ยเพื่อสิเว้าไหลก็ได้ <laughs> ไห้ไม่ไม่ได้เลยไงนะอู้ไห้ยันแม่บ่เอาผ้าบูให้ ยันแต่แม่ยันแม่ไหวตัวมันให้กี่นี่ แม่ไหวว่าตัวมันเป็นของเอ้ยซ้ายว่ะ ให้อะเพิ่น บ่ดอก เอ้ยอย่าให้ยังของเจ้าหั่นแหละสิให้เช้า บ่ให้ก็ย่าของเจ้า ดิ่นเด้อนี่ได้ผางามเลยตุ่มเด้อเด้อ อีกนอนน้ำพอพี่น้องเนาะบ่ายโมงเลยถึงเวลาเพิ่นสินอนแล้วบัดนี้เนาะ โอเคฉันน้องพี่น้องขอบคุณขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีได้แก่เพื่อจุขู่จุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเด้อได้ก็ขอมกขอบใจ ที่ผ้าห่ม อ่าลาบูบูเนาะ ได้ก็มีชุดน้องเจนนี่ของเอ้ยบิวตี้เนาะพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะ แล้วก็มุกขอบใจเพิ่นหลายๆอ่ะสบายดีปะลุงก็ลูกสบายดีลาไปก่อนสบายดีหนึ่งสองสามลงมือลูก อ่ะอย่างนอนเลยนับไปพุ่นน่ะ สบายดีเด้อป้าลุง